คุณรู้ไหม ทุกวินาทีที่คุณนั่งดูคลิปนี้อยู่ ไตของคุณกำลังทำงานหนักตลอดเวลา โดยที่คุณอาจไม่เคยขอบคุณมันเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไตทำหน้าที่กรองเลือดมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตรต่อวัน แต่กลับเป็นอวัยวะที่คนละเลยมากที่สุด หลายคนรู้ตัวอีกทีก็ตอนที่หมอบอกว่าค่าไตเริ่มสูงแล้วนะ ข่าวดีคือก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป ยังมีอาหารบางชนิดที่ช่วยบำรุง ฟื้นฟู และช่วยลดภาระการทำงานของไตได้ วันนี้ฉันจะพาคุณไปรู้จักกับ ห้า อาหารบำรุงไตที่ทรงพลังที่สุดตามธรรมชาติ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยไตระยะต้น และทุกคนที่อยากดูแลไตให้แข็งแรงไปนานๆ ถ้าคุณหรือคนที่คุณรักมีไตเพียงสองข้างที่ต้องใช้ตลอดชีวิต คลิปนี้คุณควรดูให้จบ เมื่อไตเริ่มอ่อนแรง ชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยน ไตเป็นอวัยวะเล็กๆ รูปร่างคล้ายถั่วอยู่ข้างกระดูกสันหลัง แต่หน้าที่ของมันยิ่งใหญ่กว่าที่ใครหลายคนคิด ไตดีเท่ากับเลือดสะอาด ไตดีเท่ากับความดันสมดุล ไตดีเท่ากับน้ำไม่คั่งในร่างกาย ไตดีเท่ากับชีวิตยืนยาวขึ้น แต่เมื่อใดที่ไตเริ่มเสื่อม ร่างกายจะบวมน้ำ เหนื่อยง่าย เบื่ออาหาร ปัสสาวะผิดปกติ ความดันสูง หัวใจทำงานหนัก และสุดท้ายอาจต้องฟอกไต สิ่งที่น่าเศร้าก็คือ ไตไม่เคยส่งสัญญาณเตือนชัดเจนในระยะแรก คนส่วนใหญ่มารู้ตัวก็ตอนที่ไตทำงานได้ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ธรรมชาติยังมีความเมตตา เพราะมีอาหารหลายชนิดที่ทำหน้าที่เหมือนผู้ช่วยของไต ค่อยๆฟื้นฟู ค่อยๆลดภาระ ค่อยๆเพิ่มพลังชีวิตให้ร่างกายอีกครั้ง ต่อไปนี้คือ ห้า อาหารบำรุงไตที่คุณควรรู้จัก หนึ่ง กะหล่ำปลี ผักเรียบง่ายแต่ทรงพลังสำหรับยืดอายุไต หลายคนมองกะหล่ำปลีเป็นแค่ผักธรรมดาที่อยู่ข้างจานอาหาร แต่ความจริงคือกะหล่ำปลีคือผักอันดับต้นๆที่ดีที่สุดสำหรับไต เพราะกะหล่ำปลีมีสิ่งที่ไตรักมากที่สุด คือ โพแทสเซียมต่ำ โซเดียมต่ำ ฟอสฟอรัสต่ำ แต่มีไฟเบอร์ และวิตามิน เค ซี สูงมาก สำหรับผู้ป่วยโรคไต นี่ถือเป็นสมบัติอันล้ำค่า กะหล่ำปลี ช่วยอะไรไต ลดภาระการกรองของไต เพราะไม่มีสารที่ไตต้องทำงานหนักในการขับออก ช่วยลดการอักเสบ สารต้านอนุมูลอิสระในกะหล่ำปลี ช่วยลดการอักเสบในหลอดเลือดและไต ช่วยปรับสมดุลน้ำในร่างกาย คนที่มีอาการบวม น้ำคั่งตามตัว หากกินกะหล่ำปลีอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ค่อยๆดีขึ้น วิธีกินเพื่อบำรุงไต ต้มจืดกะหล่ำปลี กะหล่ำปลีลวกน้ำพริกจืด ผัดน้ำเล็กน้อย ไม่เค็ม ซุปกะหล่ำปลีใส กินวันละหนึ่งถ้วยเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง ดีกว่ากินวันเดียวแล้วหยุด ไตชอบความสม่ำเสมอมากกว่าความมาก สอง แอปเปิลผลไม้แห่งการฟื้นฟูไตและหัวใจ เมื่อพูดถึงผลไม้สำหรับผู้ป่วยโรคไต ชื่อแรกที่แพทย์ส่วนใหญ่จะแนะนำคือแอปเปิลเพราะแอปเปิลมีทั้งไฟเบอร์ที่ช่วยขับของเสีย สารต้านอนุมูลอิสระ น้ำตาลธรรมชาติที่ไม่แรง และโพแทสเซียมต่ำกว่าผลไม้ทั่วไป แอปเปิลช่วยไตอย่างไรบ้าง หนึ่ง ลดไขมันในเลือด ช่วยให้เลือดใสขึ้น ไตทำงานง่ายขึ้น สอง ลดน้ำตาลในเลือด ผู้ป่วยเบาหวานที่มักมีภาวะไตเสื่อม จะได้รับประโยชน์อย่างมาก สาม ช่วยระบบขับถ่าย ลดการสะสมของของเสียในลำไส้ ซึ่งส่งผลดีต่อไตโดยตรง เคล็ดลับการกิน ควรกินพร้อมเปลือกถ้าปลอดสาร หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เคี้ยวช้าๆ วันละหนึ่งผลกำลังดี อย่ากินในรูปแบบน้ำแอปเปิลสำเร็จรูป เพราะมักมีน้ำตาลสูงมาก และจะเป็นภาระต่อไตโดยไม่รู้ตัว
สาม แตงกวา ผักแห่งน้ำบริสุทธิ์ที่ช่วยล้างพิษให้ไต แตงกวามีน้ำมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่กลับมีโพแทสเซียมต่ำ นี่คือเหตุผลที่แตงกวาเปรียบเสมือน น้ำล้างภายในร่างกาย แตงกวาช่วยไตได้อย่างไร ช่วยลดของเสียในเลือด ช่วยลดอาการบวมน้ำ ช่วยให้ปัสสาวะสะดวก ช่วยให้เพิ่มความชุ่มชื้นให้เซลล์ไต สำหรับผู้ที่มีอาการ ตัวบวม ขาบวม หน้าบวมตอนเช้า ปัสสาวะน้อย แตงกวาคือเพื่อนแท้ของคุณ วิธีใช้แตงกวาบำรุงไต กินสดวันละหนึ่งลูก หรือหั่นใส่น้ำดื่มแช่ทิ้งไว้ หรือปั่นน้ำแตงกวาไม่ใส่น้ำตาล ดื่มวันละหนึ่งแก้วเล็กๆ จะช่วยให้รู้สึกเบาสบายขึ้นอย่างชัดเจนในไม่กี่วัน
สี่ ปลาไขมันดี โปรตีนดี ที่ไม่ทำร้ายไต หลายคนเข้าใจผิดว่า ผู้ป่วยโรคไตห้ามกินโปรตีน ความจริงคือ ไตต้องการโปรตีนที่ดี แต่ในปริมาณที่เหมาะสม หนึ่งในโปรตีนที่ดีที่สุดสำหรับไตคือ ปลาแซลมอน ปลาทู ปลาซาดีน ปลานิล ปลามีกรดไขมันโอเมก้า สาม สูง ซึ่งช่วยลดการอักเสบในเนื้อไต และช่วยให้หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไต แข็งแรงขึ้น ปลาเป็นโปรตีนอ่อน โครงสร้างย่อยง่าย ไม่ทิ้งของเสียมากเท่าเนื้อแดง วิธีกินที่ดีต่อไตที่สุด ปลาอบ ปลานึ่ง ต้มปลา หลีกเลี่ยงปลาเค็ม ปลาร้า ปลาแดดเดียว เพราะโซเดียมสูงมาก ซึ่งทำลายไตโดยตรง กินสัปดาห์ละ สองถึงสาม มื้อ ถือเป็นการบำรุงไตที่ยอดเยี่ยม
ห้า กระเทียม ยาธรรมชาติของไตและหัวใจ กระเทียมอาจดูเป็นเพียงเครื่องเทศในครัว แต่แท้จริงแล้วมันคือยาธรรมชาติที่ทรงพลังยิ่ง โดยเฉพาะสำหรับไต หัวใจ และหลอดเลือด กระเทียมช่วยอะไรไต ลดความดันโลหิต ลดการอักเสบ ลดภาระของไต ป้องกันหลอดเลือดแข็งตัว ที่สำคัญ มันช่วยขับของเสียระดับเซลล์ ซึ่งเป็นต้นเหตุของไตเสื่อม วิธีใช้กระเทียม ข้อ หนึ่ง กินสดวันละ หนึ่งถึงสอง กลีบ ข้อ สอง ใส่ในอาหารแทนผงชูรส ข้อ สาม หั่นผสมในน้ำมะนาวเล็กน้อย กระเทียมอาจแรงในปาก แต่อ่อนโยนต่อไต
บางคนเสียเงินนับแสนเพื่อฟอกไต บางคนเสียเวลาครึ่งชีวิตเพื่อรักษาไต แต่บางคนเพียงแค่เปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในจาน ชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนตาม ไตไม่เคยร้องขออะไรจากคุณมากเลย นอกจากอาหารที่อ่อนโยนวันละสามมื้อ ถ้าวันนี้คุณยังมีเวลาที่จะเลือก โปรดเลือกเพื่อไตของคุณ ก่อนที่มันจะไม่มีแรงพอจะเลือกเพื่อคุณอีกต่อไป